ได้ เลย เล่นเอายากพอ เฮ้ยเอายากสุดเหรอ ยากพอก็ได้นะ
เออเอายากพอดีกว่า
Taiko Winner Extra Scene เฉพาะที่ช่อง VickyMan Channel ฮะ พลาดตั้งแต่แรก สวย
โอ้ ว้า
เพลงนี้คือใช้ใน Line Ranger Parody
ตอนไหน
ก็ตอนวิดีโอแรกไง
เย้300,000
เย้เยอะเยอะกว่าเว้ย
โคตร
แชมเปี้ยน
เซเกอร์
เซเกอร์
นึกว่าฟูรุกาโมราโร
ไม่มีฟูรุคัมโบสักคนเดียว
อุ้ย
จบสำหรับ
จูโต
Taiko Winner Extra Scene สามารถดู Taiko Winner Battle 1 ได้ที่คลิปข้างล่างนะครับ ของช่องกิติยานกิจเจริญวงศ์นะครับ จะให้เล่นเหรอ โอ้ ไม่เล่นละจบ